สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับเป็น Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับผมไฟหน้าเดิมๆนะครับเป็นโปรเจคเตอร์โรงงานหลอดฮาโลเจน ติดรถมานะครับไม่สว่าง ลูกค้าได้ทำการปรับเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับดีขึ้นแต่ก็ยังถือว่ายังไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยจะมา เปลี่ยนเลนส์นะครับผมได้ทำการปรับเปลี่ยนเลนส์ใหม่ทั้งลูกนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเป็น Hella วี สามจุดสอง เลนส์ blue นะครับอันนี้เป็นเลนส์เดิมๆจากรถนะครับ อ่าเป็นเลนส์เดิมๆจากรถนะครับผมเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่กระจก แล้วก็ไม่ได้มีความเรียบเนียนนะครับ เป็นคลื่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 นนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับผมเรามาดูไฟหน้าเมื่อหลังจากเปลี่ยน เลนส์เดิมนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี กันครับผม อ่าแสงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราลองมาวัดดูค่าลักนะครับว่า หลอด แอล อี ดี ตัวนี้นะครับจะได้ค่าลักที่เท่าไหร่ อ่า จุดแสงตกนะครับผมคือบริเวณนี้นะครับ ค่าลักนี้นะครับอยู่ประมาณ พันห้าร้อย นะครับผม อยู่ประมาณ พันห้าร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาดูหลังจากเปลี่ยนเลนส์กันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม นี่ก็ทำการปรับเปลี่ยนใส่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Hella วี สามจุดสอง นะครับเลนส์ blue สังเกตดูนะครับ ตัวเลนส์จะออกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ แบบนี้ ขนาดเลนส์อยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะครับผม อันนี้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับผมทั้งสองข้าง นี่นะครับเป็นเลนส์ blue นะครับผมงานติดตั้งเนียนๆนะครับ ชิวกาวใหม่นะครับนี่โคมไม่มีรอยช้ำนะครับผม อ่าติดตั้งชิวกาวให้ใหม่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ รับประกันน้ำไม่เข้านะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้าน้ำเข้าทำฟรีครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูไฟหน้ากันนะครับ โอเคครับผมนี่คือแสงไฟหน้านะครับผมจากโปรเจคเตอร์ Hella วี สามจุดสอง เลนส์ blue นะครับ บัลลาดเป็น NHK G3 สามสิบแปด วัตต์นะครับ ไฟต่ำครับผม ไฟสูงครับ ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงนี้จะใช้ของเดิมรถด้วยนะครับ ส่วนตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยทำงานเป็นระบบไบซีนอนนะครับผมต่ำสูงในตัว เรามาดูอัตราการแยงตากันก่อนนะครับ อ่า อันนี้คือบริเวณข้างรถนะครับ อ่า อัตราที่รถสวนเรานะครับ รถจะไม่วิ่งสวนกันตรงๆนะครับ ถ้าสวนตรงๆอย่างนี้คือชนนะครับผม อ่า รถจะสวนกันบริเวณด้านข้างนี้นะครับ ลองมาดูอัตราการแยงตานะครับ มองไปจากด้านหน้านะครับ เหมือนไฟไม่สว่างเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ลงมาต่ำระยะระยะต่ำมากนะครับ ต่ำกว่าไฟเดิมแล้วนะครับ ยังไม่แยงตาครับผม นี่ นะครับ ต่ำกว่าไฟเดิมมากนะครับ ถึงจะเริ่มมีอาการแยงตานะครับสำหรับโปรเจคเตอร์นะครับผม อ่าลองมาดูค่าลักกันนะครับ ว่าวัดออกมาได้เท่าไหร่ อ่า อ่า สองพันสองร้อย กว่าแล้วนะครับผม อ่า อ่า ตีไป สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ไม่ถึง สองพันสามร้อย นะครับผม สองพันสองร้อย ลักนะครับ อ่า สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด อยู่ประมาณตีให้ สองพันสองร้อย ลักนะครับ กลมๆ นะครับ เมื่อกี้ไฟเดิมได้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็มากกว่าไฟเดิมพอสมควรนะครับผม แสงเป็นซีนอนนะครับ มองถนนดีกว่า แอล อี ดี แน่นอนนะครับ โอเค เรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับ โอเคครับผม ในฟิล์มตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันนะครับผม ไฟสูงนะครับ ยกขึ้นนะครับ ส่องไกลขึ้นสว่างทั้งซอยนะครับ โอเคครับผม ไฟต่ำ ไฟสูงนะครับผม โอเคครับผม ถ้าสนใจสินค้านะครับ งานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับ ทักหาพ่อค้าได้เลยนะครับ จาก Facebook นะครับ ไลน์ เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับ หรือจะเข้าไปคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับผม ร้านอยู่ชลบุรี อำเภอศรีราชานะครับ หลังสวนเสือศรีราชาครับผม โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ